ทุกคน ตอนนี้ตะแลนกำลัง ขึ้นไปเทิงบนเนาะ เบาๆขึ้นมา นี่ได้ตัวหนึ่งแล้วนะทุกคนเนาะ
这了就把外刷ไป
มาเบิ่งนำกันเลย
这就把外刷，
เอ้ยเนาะ โอ้ยกิโลมาโจละฮะ
Te kilo na tina cha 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 le.
จะแค่คันนี้จีโจละฮะ
คันจีจอ
ติจีแล้วล่ะ
เอ้ย
โอ้ย อีกตัวทุกคนอีกตัว ขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะตัวแลน มันขึ้นไปอยู่เทิงอยู่เทิงอะเนาะอยู่พุ่น ตัดแล้วให้มันล้มลงไปเนาะ ล้มลงไปแล้วมันแล่นแล้วเราก็ไปเอา ถ้าเบิ่งทุกคนลุ้นนำกันเนาะจักได้บ่ได้เนาะ กลับขึ้นมาแล้วพ่อพี่น้องทุกคน อู้ตัวแล่นเมื่อกี้ได้แต่ตัวเดียวนี่ ตัวหนึงขึ้นตรงไม้แล้วปั๊มเอาบ่ได้ วิวคนงาม ลมก็พัดแฮง เอาก้าวทักทายสบายดีพ่อพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnuNoi เอา มื้อนี้ช่วงนี้ก็เบาหนูก็ได้ให้หน้าให้ตาไปโดนเนาะทุกคนเนาะเนื่องจากว่าก็มีเวียกงานหลาย ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นี่ มื้อนี้เราสิพาทุกคนมา ไล่ตัวแลนเนาะทุกคนเนาะนี่ อยู่ที่ป่าทุกคน อย่างนี้อายเข้าสองคนก็ได้ถ่ายอยู่ลุ่มแล้วเนาะ นี่เบานุขึ้นมาเอารถปะไว้แล้วมาเปิดคลิปอยู่นี่ ก็เป็นจังได๋ก็มื้อนี้จักได้บ่ได้ก็บ่ฮู้เนาะทุกคนเนาะ คันบ่ได้เข้ามาเบิ่งก็ติดตามรับชมไป ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็ ติดตามรับชมไปยาวๆเนาะทุกคนเนาะ นี่ ช่วงนี้ก็แม่นช่วงฤดูกาลที่อันเข้าไร่ตัวแลนทุกคน ช่วงนี้นะ ประมาณอย่างนี้ก็ประมาณเดือน สิเข้าเดือน6แล้วเดี๋ยวนี้ก็ อีกบ่โดนประมาณเดือน7เดือน8เดี๋ยวนี้ก็ สิบ่ได้ไล่แล้วทุกคน เพราะว่าฝนตกแล้วสิเข้าฤดูหนาวแล้วตัวแลนมันจะบ่ออกแล้วเนาะ ถือว่าช่วงนี้มันช่วงที่อากาศร้อนหลาย แล้วก็ตัวแลนนี่ออกเนาะทุกคนเนาะ ออกลงมาเลาะกินแล้วก็ออกลงมากินน้ำแล้วก็ ถ้าเราเอามาไปมามันสิไปพบแล้วก็ถือว่าแซวกินอย่างนี้แล้วมันก็ มาสินำหอยตัวแลนไปแล้วมันหาไล่เนาะ แล้วก็ไปทุกคนบ่ต้องเว้ายาวหลายเนาะเป็นจังได๋ก็ถ้าเบิ่งถ้าชมไปนำกันทุกคน ช่วงนี้ก็ได้หายหน้าหายตาไปโดนเนาะเกือบฮอดเป็นเดือน ไปกันเลยทุกคน
ล่าหู
บ่าวดอนทุกคนอันนี้เนาะ
ไปแล้วนี่ช่วยนี่ มีกินหรือได้
ไอ้จ้อยแกล่ะ
ยินเสียงมาเลยไล่ไล่ไม่ยอมบู
ไอ้จ้อยซื้อมา
ช่วยกันหลานเนาะ
ส่งคนไปละติ
ไปแล้ว
เอาล่ะ
ไปเถอะเนาะ
ไว้
เขาทางเขานี่เขาไปเลย
นี่มาผ่านครับทุกคน ตัวนี้ที่ว่าใดนะถ้าตัวนี้ได้ยินเสียงเฮาที่ว่ารับประกันเลยทุกคน ถ้าเบิ่งเนาะมาเบาดอนสิได้จักบ่ได้ทุกคนลุ้นๆไปนำกัน ตัวนี้ก็ถือว่าใดเนาะ ตัวนี้ก็ได้ทุกคน ฮู้จักกัดกันจักไปยังเบิ่งเนาะ เห็บกัดอยู่นี่สองตัว
หมูกัดเนาะหมูคุ
หมูป่ากัดเนาะ สิเป็นไห้เขาเจ้าทุกคนเนาะ เฮ็ดไห้นี่เนาะ
อย่างว่าเราจะยอ
หั่น เพิ่น ปลาตัวนี้เนาะเฮาสิไปพุ่นแหละ
อย่างว่าเราจะ
ขึ้นแถวภูพุ่นแหละทุกคน แถวพุ่นพุ่นแหละ
ลูจ้าว่าเราจะติดกับอะไรเยอะจะยอถูนะไม่ใช่
ถ้าเบิ่งทุกคน ฟ้ามืดนะทุกคนเนาะ
เนี่ยเราไป จะฆ่าเฮียไหมเฮ้ย เนี่ยเราตายไปจะฆ่าแต่ละเนี่ย
ตอนนี้เราขึ้นน้ำห้วยมาได้ประมาณ 20-30 นาทีนะทุกคนเนาะ ยังบ่ทันเห็นหอยตัวหมูป่าหรือว่าหอยตัวแลนเด้อ เดี๋ยวถ้าเบิ่งจักหน่อยทุกคน ให้ฮอดประมาณ 11 โมง 12 โมง ให้แดดร้อนๆนะทุกคนเนาะ ตัวแลนมันสิได้ลงมากินน้ำ เอ้ เอาทุกคน เดี๋ยวนี้มาสองตัวก็ได้ หายไปเนาะ ตัวหนึ่งขึ้นไปทางพุ่นทุกคน ตัวหนึ่งขึ้นไปทางนี้เนาะ ปลาเท่านี้ก็เป็นปลาที่อุดมสมบูรณ์ทุกคน ถ้าเบิ่งตัวแลนเนาะ ตัวแลนมันต้องได้กินแซวแน่นอนพี่ มา เนาะ มามันได้กินแซวตัวแลนแล้วมันต้องไปแน่นอนทุกคน ถ้าเบิ่งเนาะ เดี๋ยวจังหน่อยมาเฮาเราไปเบิ่งนำกันทุกคน ว่าสิเห็นตัวหรือบ่เห็นเนาะ ถ้าเบิ่ง งอยพี่เอาผู้เสเตะกอยมาล่ะ กอยว่าพี่เอาผู้เสเตะ งอยเตะกอยมาล่ะ เอาผู้เส มากลับมาตัวหนึ่งแล้วทุกคน เอา พี่เธอเสีย เอาทุกคน ตอนนี้เราเห็นไข่นกเนาะ เห็นหางนกเหมือนเห็นไข่นก เอาเบิ่งนำกันทุกคน ว่าสิมีหยังฮอดนี่ หน้าตามันจะประมาณนี้ โอ้ มีไข่อยู่นี่ทุกคน เดี๋ยวสิไต่ไฟให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวขออนุญาต เอาไข่มันออกมา นี่ ອັນນີ້ຊິແມ່ນໄຂ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ຍ ເກັບຕົກ. ໄຂ່ນົກທຸກຄົນ ເອົາໄວ້ເນາະ ເຮົາບໍ່ຄວນເອົາທຸກຄົນ ເອົາໄວ້ໃຫ້ມັນ. ໄຂ່ສາມໜ່ວຍນີ້. ໄຂ່ສາມໜ່ວຍທຸກຄົນ ດຽວປົກໃຫ້ມັນຄືເກົ່າເນາະ. ໄປທຸກຄົນ ເຮົາບໍ່ຕ້ອງລົບກວນເພິ່ນ ໄປໄລ່ໂຕແລ່ນກັນຕໍ່ເນາະ. ໂອ້ ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ເດີນທາງມາດົນລະ ດຽວນີ້ກໍຈົນຮອດ 12 ໂມງ 1 ໂມງແລ້ວເນາະ ຍັງບໍ່ທັນເຫັນເທື່ອໂຕແລ່ນເນາະ. ຮອຍໝູປ່າກໍຮອຍເກົ່າທຸກຄົນ ແຕ່ຕອນນີ້ເຮົາເຫັນແມງບົງທຸກຄົນ ທີ່ເປັນຕາຢ້ານທີ່ສຸດ. ໂອ້ ທຸກຄົນເບິ່ງນີ້ ເບິ່ງດູ ເປັນຕາຢ້ານສຸດທຸກຄົນ. ອຸ້ຍ ນີ້ ແລ້ວເຮົາເຈີໝາກໄມ້ນະທຸກຄົນເນາະ ໝາກໄມ້ຊະນິດນີ້ຖືວ່າກິນໄດ້ ເຂົາຄືໝາກຊານນ້ອຍທຸກຄົນ ກິນໄດ້ເນາະ. ນີ້ ອ້າຍເພິ່ນກຳລັງກິນ ກິນໃຫ້ເບິ່ງໄດ້ໄໝ? <laughs> ໄປທຸກຄົນ ລົງໄປຢູ່ລຸ່ມເນາະ. ໂອ້ຍ ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຕັ້ງສວຍເນາະ ໂຕແລ່ນກໍບໍ່ໄດ້ ໂທລະສັບກໍເຮັດຖືກນ້ຳທຸກຄົນ ນ້ຳເຂົ້າເນາະ. ເມື່ອກີ້ເຂົ້າເບືອມນະທຸກຄົນ ເຂົ້າເບືອມ ປ້າ ເລິກສຸດ ຄືຈະມີຜີເລີຍຄິດວ່ານີ້ ຫັ້ນນະ ເປີດບໍ່ຂຶ້ນເລີຍທຸກຄົນ. ຕອນທຳອິດນີ້ບ່າວນຸຖືກນ້ຳເນາະ ຖືກນ້ຳແລ້ວກໍພໍດີຂຶ້ນມາປຸບແລ້ວບ່າວນຸວ່າຈະອັນນັ້ນນະ ຈະເປີດ ຈະປິດເຄື່ອງນະເນາະ ຈະເຕັກອັນນີ້ແລ້ວຈະປິດເຄື່ອງເນາະ ແຕ່ເຕັກຂຶ້ນມາໜ້າຈໍມັນກໍເຕັກໄດ້ຢູ່ເນາະ ແຕ່ພໍດີກຳລັງຊິປິດເຄື່ອງນະ ໃນກໍລະນີກຳລັງຊິປິດເຄື່ອງນີ້ ໜ້າຈໍມັນພິບພັບ ພິບພັບ ພິບພັບເລີຍທຸກຄົນ ພິບພັບ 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 ສີດຳເລີຍ. ນີ້ ຈັກເຮັດຈັ່ງໃດ ບໍ່ມີໂທລະສັບຫຼິ້ນເລີຍ ມີແຕ່ກ້ອງໂຕນີ້ເນາະ ເອົາໄວ້ຖ່າຍທຸກຄົນ. ຕໍ່ຈາກນີ້ໄປກໍບໍ່ຊ່າງວ່າເດີທຸກຄົນ ບາງເທື່ອບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ມີໂທລະສັບຖ່າຍລົງຄລິບ ເພາະວ່າແຕ່ລະເທື່ອບ່າວນຸລົງຄລິບນີ້ ບ່າວນຸຊິເອົາໂຕນີ້ຖ່າຍເນາະ iPhone 6 ນີ້ ເພາະໂຕນີ້ຄວາມຈຳມັນນ້ອຍ ຖ່າຍແລ້ວກໍຊິສົ່ງເຂົ້າໂທລະສັບໂຕນີ້ ແລ້ວຊິຕັດຕໍ່ທຸກຄົນ. ສົ່ງກໍສົ່ງທາງ WhatsApp ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ເທື່ອນີ້ນີ້ເປັນຫຍັງ ໂອ້ ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນເລີຍທຸກຄົນ ວ່າໂທລະສັບນີ້ຊິເປັນແບບນີ້ເນາະ. ກໍເປັນຈັ່ງໃດກໍເບິ່ງເດີທຸກຄົນເນາະ ຄັນບໍ່ໄດ້ໂຕແລ່ນກໍມື້ນີ້ກໍຊິກັບໄປລະ. ເບິ່ງນີ້ບໍ່ໄດ້ຫຍັງເດີ ໂທລະສັບກໍມາຊ່ວຍກັບອັນນີ້ ເປີດກໍບໍ່ຂຶ້ນເລີຍ ຕິກເລີຍ.
ตัวแลนคือสิอยู่เท่านี้ งอยมาซับผู้สีนี่แม่จะอยู่หั่นเนาะ จ้า มังหงก็สุกทุกคน ไปขึ้นมาเบิ่งกัน เมื่อยแฮงทุกคน คุณอ้ายเพิ่นก็ยังตามหลังมา เดี๋ยวกลับไปบ่าวนุสิแปลงเบิ่งเนาะ กลับไปมื้ออื่นสิถ่ายคลิปหนึ่งเนาะ ลองแปลงโทรศัพท์เองเบิ่งทุกคน จักได้บ่ได้เนาะ เป็นจั่งใดก็ถ้าติดตามเบิ่งนำกันทุกคน บ่าวนุก็บ่เคยเป็นช่าง แต่ก็พอมีความรู้มีความสามารถหน่อยหนึ่งเนาะ ที่จะสามารถแปลงมันได้ ถ้าแกะเบิ่งบ่มีหยังหลายก็ถือว่าแปลงได้ แต่ถ้าแกะเบิ่งนี่ ถ้าช็อตแต่นี่ก็บ่สามารถแปลงได้ทุกคน ทุกคน ตอนนี้ตอนแล่นกำลังขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะ บ่าวกำลังขึ้นมา เธอ เจ้าเชื่อเต้เปิงอะหวย เอ เอ ถ้าเบิ่งนำกันนะทุกคนเนาะ ว่าสิได้บ่ได้ ตอนแล่นแล่นขึ้นไปเทิง เมื่อยแฮง เห็นหางมันแล้วทุกคน เห็นหางมันแล้ว
啊你呀，啊你把我们来我这拿来了，我的。
นี่ได้ตัวหนึ่งแล้วนะทุกคนเนาะ มาเบิ่งนำกันเลย
เจ้าจุปาแวสอกูเป็น
โอ้ย นี่กิโลมาโจละฮะ
ติกิโลมาที่ไหนเจ้า
เจ้าแค่คันนี้จีโจละฮะ
คันจีโจละ
ติจีแล้วล่ะ โอ้ นี่กิโลมาโจอะ จีเจนนี่แหละฮะ
เยเตจะแค่เว้ย โอ้ย เอาสิลูมาเตียวเพียงมาเตียว เอานาละเตียวนาละตัวนี้เจ้า แกงานเตียวบุญเนาะ ห้องเบียร์ ถ้าเตียวหางาอยู่เลย เอาตัวเฮียมาเร็ว เอาตัวน้องตัวห้อง
这你还就别点那叫了。
อุ้ยนะตัวเจ้าก็นักคนเลย
นักเขาเตะ
แค่นักคนเตะตอนนั้นมาจอแมว
พี่เขาเตะมาจอ
มาจะแค่
เพราะแต่แค่นี้อยู่เปลือกแค่เนื้อมันเนื้อ
มันเนื้อมันจะแค่นี้ อันนี้ก็ว่าวิตาจะตัว กาจ้าจะกาจ้า
แต่แค่นั้นแต่เตกา
โอ้เจ้าว่าสัวหอ
แต่เตกาขนาดนั้นแค่ก็ดิชาเนี่ยชีวิตเปล่า
งาจู่ๆลาไปลาจากพ่อรอที่เว้ย
แต่
นู้นลาอะไรคือกันงใช่ไหมมันไกลเข้ามาสิ
เนี่ยพี่จำมากับพี่ใช่ละ
พี่ลาพี่กับไทยพี่ แม้เว้ยงานลางานน้องพงง้อยเปิดไทยน้องจีตายเนี่ยเห็นง้อยเจ้าเว้ยสดจะตายเนี่ยเดี๋ยวแม่เรา
ปลาว่าเป็นว่าเชียเว้ยปลาว่าจะเชียร์เชียเว้ย
เนี่ยปลาว่าฉุดชุลุงาเช่เช่ยจุดที่แม่จะแค่เชียร์จ้า
我把这电脑就是电话切位。
ได้แล้วเนาะผลงานตัวหนึง
นู้นนู้นชีวิตนะกูจะโอ้ติกาชิกาไปเอาจ้า
我现在俺在去去几家的了。
我莫叫我去去搞啦，去去我
อีกตัวทุกคนอีกตัว ขึ้นไปเทิงคนเนาะตัวแลน มันขึ้นไปอยู่เทิงอยู่เทิงเนาะอยู่ ตัดแล้วให้มันลงไปเนาะ เริ่มลงไปแล้วมันแล่นแล้วเราก็ไปเอา ถ้าเบิ่งทุกคนลุ้นนำกันเนาะจากใดบ่ได้เนาะ อาชีพไม่ยิงอะไรกันเนี่ยมั้งเช้า
มาแล้ว你个拉了都皮克鲁，弄那我提起来是拿来钓咩？克鲁切啦。那要会你个来个来，这考钱拿，我就把我钱都。
侬那皮老费就打弄，也多少钱？
เอ
皮老费不闹
มาเฮ็ดดาวเว้ยคิดมาเฮ็ดดาวบ่ เฮ็ดดาว เฮ็ดดาวอยู่กะเว้ย
不啊不给就来了。
ยาเวจะยาเวใส่แล้วตะกี้
ไอ้ดอนมานี่ ดอน มาสี่คนทุกคนมื้อนี้ อันมือวานนี่บ่ได้นะทุกคนแล้วมื้อนี้มาต่อคือกัน กลับขึ้นมาแล้วพ่อพี่น้องทุกคน อู้ตัวแลนเมื่อกี้ได้แต่ตัวเดียวนี่ ตัวหนึงขึ้นตรงไม้แล้วปั๊มเอาบ่ได้ วิวคนงาม ลงกับพัดแห้ง ได้แต่ตัวเดียวนะผมคิดว่าไง ตัวแลนนี่ มาซ่องมือวานไปกับเบาดอนเลยแต่คนหนึ่ง บ่ได้นะมือวาน แล้วอันมือวานมาซื้อต่อใส่กับมือนี้เลย มือนี้ได้นะทุกคนเนาะ ลองเดียว กลับไปเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ได้บ่ได้ก็ถ้าลุ้นๆไปนำกัน ถ้ามันออกถ้ามันบ่กลับไปเถอะก็ คิดว่าน่าจะได้ แต่ถ้า มันกลับไปแล้วตัวแรกมันเข้าไปต้นไม้คือเก่าแล้วก็ บ่ได้นะทุกคนเนาะ บ่แม่นน่าได้สองตัวทุกคน เสียดายหลายมื้อนี้นี่ ให้เขาเนาะทุกคนเนาะ จูเฮาไปไล่ตะกี้อยู่พูนอยู่ เขาพ่อเฮ็ดไกลลอยละนี่เมา เช็คไกลขาต้อยรอ อันนี้แช่รัวที่คารุเลบู อันนี้แช่รัวที่คาเลเราจัดแต่ละเลย เอาทุกคน
คนบ่ได้จักตัวเนาะ
ตอนนี้เราก็ได้กลับมาแล้วเนาะ ได้ตัวหนึ่งผลงานเราตัวแลนทุกคน
แล้วเนาะ
นี่ เบาดอนน่ะเมื่อยล้าว่าซ่าน เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้นะทุกคนเนาะคันผู้ใดมักฮักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคน เอาพอกันไปในคลิปหน้าหรือไว้พีหน้าเนาะ เมื่อย